สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงพานทองใจดีนะครับ วันนี้พามาชมภาพเก็บตกงานโชห่วยของแมคโครขอนแก่นนะครับ ซึ่งจัดอยู่ที่ ศูนย์ประชุมไคลนานาชาติขอนแก่นนะครับ ก็เข้ามาชมบรรยากาศในงานกันได้เลยครับ ภายในงานก็มีสินค้ามากมายครับ ชมแล้วก็อยากเปิดร้านค้าเล็กๆ เป็นของตัวเองนะครับ สินค้าที่นำมาให้ชมมีทั้งชิมนะครับ รสชาติอร่อยอร่อยต่างๆ นานานะครับ ชิมจนอิ่มเลยนะครับ ก็ปีหน้านะครับก็จะมีการจัดอีกครั้งหนึ่งก็ลองติดตามข่าวสารจากแมคโครขอนแก่นนะครับ
แล้วเราต้องสแตมป์ตัวไหนบ้างนี่ตรงไหนบ้าง